สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะจับข่าวคุยกับยุ้ยปิยฉัตรกรุณานนท์มาแล้วนะคะ วันนี้เราพบกันนะคะ วันพฤหัสบดีเนาะ เป็นพฤหัสที่ 28 ธันวาคม 2566 นะคะ สดค่ะ 3 ทุ่มครึ่งจนถึง 4 ทุ่มนะคะ จันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะคะ เอาละวันนี้ก็ถือว่าใกล้ที่จะก้าวเข้าสู่ปี 2567 เต็มทีแล้วนะคะ เหลือเวลาเพียงไม่กี่วันเท่านั้นนะคะ แต่ว่าสำหรับบางคนอาจจะไม่ได้เฉลิมฉลองปีใหม่ นะอย่าง ประชาชนที่ 3 จังหวัดภาคใต้นั่นเองค่ะ อย่างที่เรารู้กันนะคะคุณผู้ชมคะจับข่าวคุยวันนี้ขอให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลย เพราะว่าสถานการณ์น้ำท่วมนะคะที่ 3 จังหวัดนั่นก็คือนราธิวาส ยะลานะคะ แล้วก็ปัตตานียังถือว่าวิกฤตอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงต้นน้ำนะคะที่ตกหนักเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะก็จะไปหนักที่นราธิวาสแล้วก็ยะลานะคะ จนมาถึงวันนี้ค่ะ ปลายสัปดาห์ค่ะ ปลายน้ำเนี่ยเริ่มมาที่จังหวัดปัตตานีแล้ว และจังหวัดปัตตานีเนี่ยเป็นพื้นที่รับน้ำของแม่น้ำหลายสายตั้งแต่นราธิวาสและยะลานะคะ จนวันนี้เนี่ยนะคะถึงคราววิกฤตของจังหวัดปัตตานี ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำประกอบกับน้ำทะเลก็หนุนด้วยนะคะ จึงทำให้การที่จะระบายน้ำลงสู่ฝั่งอันดามันเนี่ยนะคะเป็นไปด้วยความล่าช้านะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็คงจะต้องโฟกัสกันที่จังหวัดปัตตานีนะคะ เพราะว่าเป็นพื้นที่รับน้ำจริงๆ แต่ถามว่าสถานการณ์ของนราธิวาสและยะลาเป็นอย่างไร ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์อาจจะเริ่มคลี่คลาย ระดับน้ำที่ยะลาแล้วก็นราธิวาสเนี่ยเริ่มลดลงนะคะ บางพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่ลุ่มต่ำก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติ แต่ ย้อนกลับไปดูพื้นที่บ้านเรือนของตัวเองที่ได้รับความเสียหาย โอ้โห ชาวบ้านที่นั่นเรียกว่าเข่าอ่อนกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าทรัพย์สินทุกอย่างมันหายไปกับสายน้ำหมดเลย นะคะ อันนี้คือสถานการณ์ที่ดิฉันไล่เรียงให้ฟังว่าเมื่อต้นสัปดาห์มันหนักที่นราธิวาสและยะลา แต่วันนี้ปลายสัปดาห์น้ำจากยะลาจากนราธิวาสเนี่ยมันไปสู่ปัตตานีแล้ว มันก็จะไปเอ่อท่วมที่ปัตตานีเป็นหลัก นะคะ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยนะคะ นายสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็เป็นประธานการประชุมศูนย์บริการจัดการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่เสี่ยงภัยนะเป็นอุทกภัยที่ภาคใต้นะคะ ไปที่จังหวัดยะลาเลยนะคะ ก็มีท่านผู้ว่านะท่านอำพลพงษ์สุวรรณ ดร.สุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสทนช.นะคะ ไปรายงานสถานการณ์นะคะ ท่านสมศักดิ์รองนายกก็ไปให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัย ไปมอบถุงยังชีพน้ำดื่มนี่นะคะ ที่บ้านจางาตำบลปะกะหารัง อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะคะอันนี้ก็หนักเหมือนกันนะคะประชากรอยู่กัน150ครัวเรือนก็ยังเดือดร้อนนะคะซึ่งท่านรองนายกเนี่ยก็กล่าวห่วงใยกับสถานการณ์อุทกภัย แล้วก็สั่งการให้หลายพื้นที่นะคะหลายหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นสนทช.บูรณาการร่วมกับกรมชลประทาน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกฟผ.ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้สอบต.หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะจังหวัด ติดตามสถานการณ์และไปช่วยเหลือประชาชนให้เร็วที่สุดแล้วก็ฟื้นฟูเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบนะคะ ก็เน้นย้ำล่ะค่ะให้ทางสอบต.กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.นะคะช่วยกันอย่างเต็มที่เลย นะคะ ซึ่งมาดู ข้อมูลด้านสภาพอากาศกันหน่อยดีกว่า อันนี้ก็น่าสนใจนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า ดร.สุรศรีกิติมณฑลค่ะเลขาธิการสทนช.นะคะ กล่าวถึงฤดูฝนปี 66 เนี่ยนะคะ ว่าตลอดช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยยังมีการเตือนภัย พี่น้องชาวใต้กันอยู่นะเพราะ 28 และ 29 ธันวาคมก็คือ วันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยนะคะ ยังคงมีฝนตกค่ะ ที่ภาคใต้ นะแล้วประกอบกับพื้นที่น้ำทะเลหนุนสูงด้วย ก็ทำให้ ยังต้องเฝ้าระวังสถานการณ์กันอยู่ นะคะ กว่าฝนจะลดลงเนี่ยแนวโน้มลดลงเนี่ยก็นู่นละปีหน้าเลยอ่ะก็คือ 1-8 มกราคมค่ะ อันนี้นะคะก็จะถือว่า อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่พอน้ำทะเล ฝนมันลดเนี่ยนะคะ แล้วไม่มีน้ำทะเลหนุนสูงในช่วงนั้นเนี่ย น้ำเนี่ยก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็ว นะคะเอาเป็นว่า 28 ถึง 29 ธันวาคมนี้ ยังเป็นช่วงที่ฝนยังตกอยู่นะคะแต่ขอให้ฝนตกน้อยๆหน่อย นะคะอาจจะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง นะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลด้านสภาพอากาศ คุณผู้ชมคะสรุปพื้นที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมกันหน่อยค่ะ5จังหวัดด้วยกันนะคะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็ได้แก่จังหวัดสตูล1อำเภอนะคะ จังหวัดสงขลา2อำเภอจังหวัดปัตตานีนี่พื้นที่ปลายน้ำ4อำเภอ จังหวัดยะลา6อำเภอ และจังหวัดนราธิวาส11อำเภอด้วยกันค่ะ นี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ฝนที่ตกหนักสุด ในรอบ 70 กว่าปีที่ผ่านมาเลยนะของคนภาคใต้ อย่างนราธิวาสเนี่ยนะคะพื้นที่นราธิวาสเนี่ยนะมีฝนตกหนักเนี่ยเมื่อวัน เสาร์หรืออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะหนักสุดเนี่ย600 กว่ามิลต่อ 24 ชั่วโมงอ่ะ โอ้โหแบบ คือเรียกว่าตกแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยอะ แล้วก็เลยทำให้น้ำป่าเนี่ยมันไหลหลากเข้ามา กระแสน้ำก็ แรงน้ำก็ท่วมสูง บางพื้นที่สูงถึง3เมตรคุณผู้ชม3เมตรนี่คือคน2คนยืนต่อกันเลยนะ อ๋อสูงขนาดแบบ ท่วมชั้น1ชั้น2หลังคาบ้านอะ อ๋อนะคะ ก็เรียกว่าเป็นวิกฤตนะที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเราหวังว่า ปีใหม่นี้นะคะสถานการณ์จะคลี่คลายโดยเร็วแล้วก็ให้ชาว ภาคใต้ ผู้ประสบอุทกภัยนะคะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ในปี 2567 นะคะแล้วเราก็จะจับมือและช่วยเหลือกันค่ะคุณผู้ชม ส่งกำลังใจไปให้พี่น้อง 3 จังหวัดภาคใต้ค่ะ เอาละค่ะกลับมาที่สถานการณ์ทางการเมืองกันบ้างนะคะ การเมืองตอนนี้โอ้โห เรียกว่าน่าสนใจน่าติดตามโดยเฉพาะประเด็นการ โยกย้ายการทำหน้าที่ภารกิจของรัฐมนตรีค่ะคุณผู้ชมคะก็หนีไม่พ้นกรณีของอดีตนายกทักษิณที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ เลย120 วันมาแล้วนะคะ เลยไปหลายวันแล้วนะคะก็ยังไม่ได้ ออกไปไหนเลยแล้วก็ยังเป็นคำถามที่กังขา คนหลายๆคนว่าเอ๊ะ ท่านยังอยู่ที่ชั้น 14 จริงหรือเปล่าหรือว่าอยู่ที่ไหน แล้วระเบียบราชทัณฑ์ใหม่ที่เข้ามาเนี่ย ว่า เปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังเนี่ยไปจำคุกหรือว่าไปคุมขังนอกเรือนจำเนี่ยนะอดีตนายกทักษิณเนี่ยมีสิทธิ์ไหมซึ่งอันนี้เนี่ยชัดเจนนะท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านก็ให้สัมภาษณ์แล้วว่า อดีตนายกทักษิณเนี่ยเข้าข่ายมีสิทธิ์ที่จะได้รับประโยชน์จากระเบียบราชทัณฑ์ใหม่นี้นะคะทีนี้สืบเนื่องจากเรื่องนี้ค่ะก็ทำให้มีการ ยกย้ายการดูแลภารกิจนี้เหมือนกันนะคะเพราะว่าท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะแล้วก็รัฐมนตรีว่าการ กระทรวงพลังงานเนี่ยนะคะ ท่านก็ได้รับมอบหมาย จากนายกเศรษฐา ไปปฏิบัติราชการแทนนายกในกระทรวงยุติธรรมเอาพูดภาษาชาวบ้านให้ท่านพีรพันธ์ไปดูแลงานกระทรวงยุติธรรมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเดิมเนี่ยนะคะเป็นหน้าที่ของ ท่านสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกที่ท่านก็ดูแลกระทรวงยุติธรรม นะคะ นี่นะคะ ไม่เพียงแต่ทำให้ท่านพีรพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยไปกำกับดูแลในกระทรวงยุติธรรมในฐานะรองนายกเท่านั้นนะคะ และก็ยังสะเทือนไปถึงท่านสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแล 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้และกระทรวงยุติธรรม ข้ามห้วย ไปกำกับดูแลกระทรวงสาธารณสุขจ้า นะซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็มีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว อดีตรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยใช่ไหมคะนั่งเป็นเจ้ากระทรวงอยู่ นะคุณหมอชลน่านก็ดูแล กระทรวงสาธารณสุขอยู่นะคะซึ่งจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยก็มีคนไปสัมภาษณ์ ท่านสมศักดิ์ก็ออกตัวบอกว่าไม่น้อยใจ เพราะว่าเป็นนักการเมืองเนี่ยต้องพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆได้ตลอด ไม่อยากถามถึงสาเหตุการย้ายเพราะว่าเราเป็นนักการเมืองก็พร้อมที่จะทำงาน นี่นะคะท่านก็เรียกว่าเก๋าเกมอยู่เหมือนกันนะคะท่านสมศักดิ์เทพสุทิน นะอันนี้เป็นคำสั่งย้ายของนายกเศรษฐาทวีสินเลย นะคะนี่ก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยมีการวิเคราะห์กันนี่ท่านสมศักดิ์วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย ท่านสมศักดิ์เนี่ยให้สัมภาษณ์กรณีที่ตำหนินะ กรมราชทัณฑ์นะ เมื่อ 26 ธันวาคมเนี่ยท่านสมศักดิ์เนี่ยพุ่งเป้าให้สัมภาษณ์ตำหนิกรมราชทัณฑ์เลย ว่าเป็นลักษณะที่ทำงานแบบเช้าชามเย็นชามไม่ยอมตอบประเด็นสังคมไม่ยอมเคลียร์เรื่องระเบียบราชทัณฑ์กรณีของอดีตนายกทักษิณไม่รู้ขั้นตอนไม่รู้ระเบียบกฎหมายก็เลยทำให้เกิดข้อกังขาเห็นไหมเนี่ยถ้ากรมราชทัณฑ์เนี่ยรู้ข้อกฎหมาย มาให้สัมภาษณ์แบบเคลียร์เนี่ย ก็คงไม่เกิดปัญหาหรอก นี่นะคะ พอท่าน ทิ้งทวนด้วยบทสัมภาษณ์ตำหนิกรมราชทัณฑ์นี้ไปปั๊บ แม่มันก็เกิดการ ยกย้ายในครั้งนี้นะคะ ก็ถือเป็นจังหวะจะโคนที่หลายๆคนไม่ควรมองข้ามเลยว่าเอ๊ะแหมการเมืองนี่ มีหลายชั้นหลายเหลี่ยมนะนักการเมือง ท่านสมศักดิ์เนี่ยมีหรือจะไม่รู้เส้นสนกลศึก นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยใน รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านสมศักดิ์เนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะ อยู่ตั้งหลายปีนะตอนนั้นน่ะ นะคะ จะไม่รู้เชียวหรือเนี่ยออกมาแบบนี้เดี๋ยวก็คงจะต้องดูกันต่อไปนะคะว่าจะให้ท่านพีรพันธ์เนี่ยมารับช่วงต่อ กันอย่างไรในการกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมนะคะในขณะที่อดีตนายกทักษิณ ก็ยังเป็นที่จับจ้องของคนในสังคมว่า ตอนนี้ท่านอยู่ที่ใด และระเบียบราชทัณฑ์ฉบับใหม่ออกมาถ้าท่านออกมาจากโรงพยาบาลตำรวจท่านจะไป ถูกคุมขังที่ใดต่อไป นะคะอ่ะอันนี้ ไม่มีใครที่จะให้คำตอบได้ชัดเจนนอกจากสายตาของคนไทยทั้งประเทศ ที่จับจ้องอยู่นะคะว่าท่านจะออกมาตอนไหนและไปอยู่ไหนต่อ นะคะ เอาละค่ะมาอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ขอพูดถึงบรรยากาศในการเดินทางกลับภูมิลำเนากันหน่อยดีไหม นะจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยนะคะ28 ธันวาคมเนี่ยถือว่าเป็นวันสุดท้ายในการทำงานเพราะว่าปีนี้รัฐบาลประกาศให้วันที่ 29 ธันวาคมก็คือวันพรุ่งนี้วันศุกร์นะคะหยุด แล้วก็เสาร์อาทิตย์ แล้วก็ไปหยุดอีก1วันคือวันที่ 1 มกราคมปี 67 แล้วเริ่มทำงานวันแรก ในวันที่2นะคะปีนี้เนี่ยคนก็เลยเริ่มวางแผนเดินทางตั้งแต่เนิ่นๆเลยจะเห็นว่าในช่วงคริสต์มาสนะคะเสาร์อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคนเริ่มเดินทางออกแล้ว นะวันจันทร์วันคริสต์มาสใช่ไหมคะ25 ธันวา คนเริ่มเดินทางออกตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ที่แล้วละนะคะก่อนคริสต์มาสนะคะแล้วก็ทยอยออกทยอยออกนะคะเพราะว่า พอวันที่1มกราคมเนี่ยพอฉลองเสร็จเนี่ยไอ้ค่ำคืนวันเขาดาวเนี่ย แหมมันก็ยังไม่ส่างนะ วันที่1ได้พักแค่แป๊บเดียว ต้องออกเดินทางแล้วนะ เพราะว่าทำงานวันแรกวันที่2นะปีนี้เป็นแบบนี้นะคะบรรยากาศที่ถนนมิตรภาพเนี่ยนะคะเขาว่ากันว่าช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาเนี่ยโอ้รถก็เรียกว่าชะลอตัวนะ สลับหยุดนิ่งนะ ติดสะสมยาวเหยียดเลยนะคะ ช่วงสะพานแยกบายพาสจอหอโอ้ปริมาณรถมากนะคะแต่ก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้าๆในบางจังหวะ นะคะจุดเชื่อมถนนมิตรภาพถนน304ราชสีมากบินบุรีรถก็มากเหมือนกันนะคะตลอดทั้งวันนี้เนี่ยประชาชนกลับอีสานกัน20จังหวัดอย่างต่อเนื่องนะก็จะมีการจราจรที่หนาแน่นทั้งถนนมิตรภาพถนนมอเตอร์เวย์ถนนสาย244คิ้วเดชอุดมถนน304ราชสีมากบินบุรีนะคะคึกคักมาก เขาบอกว่าส่วนที่ชัยภูมินะคะคนใช้รถส่วนตัวเนี่ยหลบการจราจรหนาแน่นที่เส้นมิตรภาพไปใช้ถนนสาย201ผ่านจังหวัดชัยภูมิค่ะไปผ่านช่อง3หมออำเภอแก้งคร้อแล้วก็วิ่งสู่จังหวัดขอนแก่นไปหนองคายไปจังหวัดอื่นๆยังภาคอีสานต่อไปนะคะ อย่างรถโดยสารประจำทางกรุงเทพชัยภูมินี่ ตั๋วนี่เต็มเลยทั้งขาไปขากลับเลย เต็มถึง3มกราแล้วอะนะคะ สลับไปดูการจราจรมุ่งหน้าลงสู่14จังหวัดภาคใต้ อันนี้หน้าศูนย์จำหน่ายของดีเมืองประจวบนะเส้นเพชรเกษม โอ้ประชาชนก็เดินทางทยอยกันไปเหมือนกันนะคะก็มีรถติดสะสมกันบ้างพอสมควรทีเดียวนะคะที่จุดนี้ ฝั่งถนนสายเอเชียขาออกนะไปพระนครศรีอยุธยา มุ่งหน้าอ่างทองรถก็เริ่มมากนะคะ แต่ยังใช้ความเร็วได้อยู่ประมาณสัก 90-100 กิโลเมตรนะคะยังไม่ค่อยติดสะสมสักเท่าไหร่ อันนี้คือข้อมูลล่าสุดในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าไอ้ช่วงขากลับเนี่ยแหละดิฉันว่าน่าลุ้น ช่วงขากลับเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะขากลับอ่ะ คนมันก็จะกลับมันกันวันที่1อะสิ มันจะเคาน์ดาวน์มันจะยังกลับไม่ได้อะสิ และไอ้วันที่1นี่มันจะยังไงล่ะ คนก็เป็นห่วงเรื่องอุบัติเหตุนะคะรถติดหนาแน่นเพราะว่าวันที่2ก็เริ่มเดินทางกันแล้วใช่ไหมทีนี้ไอ้เรื่องเมาแล้วขับเนี่ย มันก็จะเป็น สิ่งที่หลายๆคนนะคะกังวลกัน ว่าคนเนี่ยยังไม่ส่างดีแล้วก็ขับรถ แล้วแหมปีนี้ รัฐบาลก็เปิดให้แบบตามโรงแรมทั่วประเทศอะ เปิดไปถึง 6 โมงเช้าเลยจ้ะช่วงปีใหม่ มันจะยังไงกัน นะแล้วสถานประกอบการสถานบันเทิงต่างๆเนี่ย จะยอมให้คนเมาเนี่ยออกมาไหมนะเราต้องกักบริเวณกันหน่อยดีไหมล่ะ เพื่อไม่ให้คนที่ยังไม่ส่าง ยังไม่ออกมาขับรถเพราะมันเสี่ยง ที่จะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางปภ.เองเนี่ยนะคะโดยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยท่านอนุทินเนี่ยนะคะก็เป็นประธานที่ประชุมเลย นะคะก็บอกว่าปีนี้เนี่ยต้องรณรงค์กันเลยเรื่องของการดื่มไม่ขับ ขับไม่ดื่ม ไม่ใช่เมาไม่ขับนะคะ คือแค่คุณดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย คุณก็ไม่ควรจะมาขับแล้ว เพราะคนเมาอ่ะมันไม่รู้หรอกว่าเมาตอนไหนถูกไหม ดังนั้นเนี่ยแค่ดื่มเนี่ย ก็อย่ามาขับ อันนี้คือปีนี้นะคะ ภาคีเครือข่ายแล้วก็ ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยรณรงค์เรื่องนี้เลย นะอย่างชัดเจนเลยว่า ไม่ใช่ว่าเมาไม่ขับอย่างเดียวนะคือดื่มแล้วไม่ต้องไปขับเลย นะคะแล้วก็ให้ยึดแนวทางขับขี่ปลอดภัย ดื่มไม่ขับ ขับไม่ประมาทไม่เล่นโทรศัพท์ไม่ขับย้อนสอนและที่สำคัญนะคะง่วงไม่ขับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเพราะว่าการพักผ่อนไม่เพียงพอ นี่สำคัญมากๆนะคะโดยเฉพาะคนที่ใช้รถสาธารณะแล้วคนที่เป็นพนักงานขับรถทางยาวอะ หลายร้อยกิโลเนี่ย คุณต้องใช้พนักงานแบบสลับสับกันแบบ ดิฉันว่าต้อง3คนอัพอะ3คนขึ้นไปอะนะคะเพราะว่าบางคนอะคือคิดว่าไหวอะ แต่ก็ไม่ไหวนะคะ นะคะดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็จึงเป็นเรื่องที่ทางหน่วยงานมหาดไทยแล้วก็ภาคีเครือข่ายเนี่ยพยายามที่จะรณรงค์กันนะคะโทรไม่ขับง่วงไม่ขับดื่มไม่ขับไม่ขับรถเร็ว นะคะ และเดี๋ยวช่วงขากลับเนี่ยนะต้อง ลุ้นกันเหมือนกันนะคะก็เป็นช่วงที่แบบ ค่อนข้างจะอันตรายพอสมควรเลยทีเดียว นะคะคุณผู้ชม ปีใหม่นี้นะคะก็อยากจะให้ขับขี่กันปลอดภัยอ่ะ นะคือถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจอ่ะ ดิฉันว่า มีคนขับสำรองดีกว่า คือถ้าคุณจะไปดื่มอ่ะเข้าใจนะคนไทยอ่ะฉลองปีใหม่ ไม่ว่ากันนะคะดื่มกระตุ้นเศรษฐกิจดื่มดื่มไปแต่เวลาจะขับ ต้องไม่ให้คนดื่มมาขับอ่ะ คุณต้องมี พลขับอ่ะ หรือถ้ามันเมากันทั้งหมดดื่มกันทั้งหมด จ้างรถยกเลย ก่อนหน้านี้ก็มีนะข่าวอ่ะ นะเมากันทั้งแก๊งเลย จ้างรถยกเลยจ้ะ ยกทั้งรถทั้งคนแล้วไปส่งที่บ้าน มันก็ดีเหมือนกัน นะคะคุณผู้ชมพักสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายจับข่าวคุยนะคะเดี๋ยวจะมาพูดถึงอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศไทย นะเกี่ยวกับเศรษฐกิจในปีนี้กันนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ จับข่าวคุยช่วงสุดท้ายนะคะขอปิดท้ายเรื่องราวที่แหมมันน่าจะเป็นตัวเลขหรือว่ามันน่าจะเป็นข้อมูลที่ ทำให้คนไทยมีกำลังใจกันหน่อยได้ไหมนะคะเรื่องของเศรษฐกิจนะคะบริษัท Rating and Investment Information นะคะหรือว่า R&I เนี่ยเขาเป็นบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือชั้นนำของประเทศญี่ปุ่นเขาประกาศคงความอันดับน่าเชื่อถือของประเทศไทยอยู่ที่ A นะ A ลบแต่ก็ยังเป็น A เนาะ นะคะแล้วก็มุมมองที่น่าเชื่อถือของประเทศไทยนะคะอยู่ในระดับที่มีเสถียรภาพค่ะด้วยเหตุผลดังนี้หนึ่งเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวด้วยการขับเคลื่อนจากภาคเอกชนและภาคการท่องเที่ยวนะคะแล้วรัฐบาลก็มีมาตรการเชิงรุกในการสนับสนุนพัฒนาอุตสาหกรรมหลักและโครงสร้างพื้นฐาน นะสภาพแวดล้อมทางธุรกิจเนี่ยก็น่าดึงดูดนักลงทุนจากต่างชาตินะคะแล้วก็การเติบโตของเศรษฐกิจในประเทศก็อยู่ในระยะปานกลางถึงระยะยาวจ้า 2. แม้จะขาดดุลทางการคลังจะอยู่ในระดับสูงกว่าช่วงเกิดวิกฤตโควิด -19 แต่ R&I เขาเชื่อค่ะว่ารัฐบาลจะสามารถบริหารจัดการภาระหนี้สาธารณะให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมตามพรบวินัยการเงินการคลังได้ นะคะเดี๋ยวดูกันปีหน้าจะกู้ 500,000 ล้านพรบงบประมาณเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันนะคะ 3. ภาคการเงินต่างประเทศมีความแข็งแกร่ง โดยคาดว่าดุลบัญชีเดินสะพัดปี 2566 จะกลับมาเกินดุลและทุนสำรองระหว่างประเทศ น่าจะยังอยู่ในระดับสูงนี่นะคะ และสิ่งที่ RNI สนใจแล้วก็ติดตามอย่างใกล้ชิด ก็คือแนวทางการดำเนินนโยบายของรัฐบาล เพื่อรักษาเสถียรภาพทางการคลังและการขยายฐานภาษี เนื่องจากการลดลงของอัตราการเกิดและการเพิ่มขึ้นของประชากรสูงอายุ อาจส่งผลต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจ และภาระงบประมาณของประเทศในระยะยาวนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขปัญหาค่ะ เราต้องเข้าใจนะว่าจากนี้ไปเนี่ยประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วเนี่ยนะคะ ภาระงบประมาณในการจ่ายเงินยามแก่นะคะ ก็คือการที่เราจะให้เงินคนชราเนี่ยมันจะสูงขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้กระทบกับภาระทางการคลังต้องวางแผนดีๆจริงๆนะคะ คุณผู้ชมคะนี่คือทั้งหมดของจับข่าวคุยในค่ำคืนวันนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังจับข่าวคุยกันใหม่นะคะ เวลาเดิมค่ะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันนะคะ วันนี้เวลาหมดแล้ว ทีมงานและยุ้ยปิยฉัตรสวัสดีค่ะ